เอาละครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Small Talk เกมเดาใจเด็กครับ โอ้โห วันนี้วันเสาร์นะครับก็เป็นเด็กๆในกรุงเทพนะครับผมสดใสน่ารักและมีจินตนาการที่แหมไร้ขอบเขตเหลือเกินนะครับเรื่องราวของเด็กนะครับผมและอย่าลืมนะครับทองหนักสิบบาทในรอบแจ็คพอตนะครับเลือกแก๊งใสๆเพียงหนึ่งคนเดาใจให้ถูกและให้ได้ร้อยคะแนนนะครับรับไปเลยครับทองคำหนักสิบบาทนะครับผมวันนี้ผู้แข่งขันของเรานะครับเป็นสามดีเจชื่อดังนะครับผมนะครับ คุณที่รักครับคุณเราอยู่กับเสียงเพลงนะครับ แอนดี้ออมและกฤษครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นลูกพี่นี่ครับ
งานแสดงก็มีนี่ไปเป็นดีเจด้วย
เป็นดีเจด้วยครับ
อยู่ที่คลื่นพีคนะครับ
แปดสิบแปด Peak เอฟ เอ็ม
แปดสิบแปด Peak เอฟ เอ็ม คุณที่รักครับคุณกำลังอยู่กับแอนดี้นะครับผม
มันต้อง Power Peak
เอาไหนนะลองลองพูดหน่อยดิครับ
สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับแอนดี้ The Power Peak
โอ้โห อยากฟังเสียงผู้หญิงบ้างน้อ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 งออมเชิญครับสักนิดหนึ่งครับน้องออมอยู่ที่ Hot Wave
ค่ะใช่ค่ะจากที่ Hot Wave ค่ะจันทร์ถึง
ผมโทรไปขอฟังเพลงบ่อยนะครับถ้าจำได้ผู้ชายที่ใช้นามปากกาว่าธงโคราชเวลาโทรไป
อันนั้นจังหวัดโคราช
ธงโคราชไงจะขอเพลงฝากใจไว้ที่เดือน กฤษอยู่ที่ Hot Wave เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมกฤษกรภูมิรัตน์นะฮะดีเจกฤษครับ Hot Wave นะฮะเสาร์อาทิตย์ตีหนึ่งถึงตีสี่ครับผมในช่วงเวลาของเพลง Mix Mix นะฮะเราจะ mix กันแบบสดๆเลยนะฮะในสตูดิโอของเรา
เอาละครับเดี๋ยวมาดูนะครับน้องๆแก๊งเสียงใสของเรานะครับดูสิครับว่าใครจะมีแววเป็นดีเจบ้าง พูดเก่งกันแค่ไหนนะครับมาเลยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเทนค่ะอายุหกขวบค่ะหนูตอนโตหนูอยากเป็นนักร้องค่ะ
จะเป็นนักร้อง
หนูจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ
ฟังครับ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา
สวัสดีค่ะหนูชื่อโฟมค่ะอายุแปดปีหนูดูดวงแม่นนะคะ
จริงเปล่า
ไว้ว่างๆมาดูก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อชิเน่ครับโตผมอายุเจ็ดขวบครับโตขึ้นผมผมอยากเป็นนักฟุตบอลดังเหมือนโรนัลโดครับ
สวัสดีครับผมชื่อฟุ๊กครับ อายุเจ็ดขวบผมชอบผู้หญิงแบบหน้าไม่กลมจะได้ปากเล็กๆจะได้ดุน้อยๆจะได้เวลากลับดึกหรือผิดสัญญาอะไรจะได้เถียงน้อยๆครับ
สวัสดีครับผมอายุผมชื่อเชียร์อายุห้าขวบครับ
ชื่อเชียร์ห้าขวบ
สวัสดีครับผมชื่อเอ็งอายุห้าขวบครับ
ครับ
ให้ทายว่าห้องอะไรไม่รับคนจีน
ห้องอะไรนะ
ไม่รับตรุษจีน
ห้องอะไรไม่รับตรุษจีน
ยังไม่รู้
เราก็คือว่าห้องรับแขก
เอ้ย
เอาละครับก่อนการแข่งขันนะครับเรามี gift set มามอบให้ผู้แข่งขันทั้งสามท่านผ้าอ้อมสวมง่ายมามิโพโกะพันมอบให้เลย ซอสมะเขือเทศผสมแครอทตราโรซ่า นมเปรี้ยวโฟร์โมสโอเมกทรีครับมอบให้เลยครับ ในรอบแรกของการแข่งขันนะครับสนับสนุนโดยผ้าอ้อมสวมง่ายมามิโพโกะแพน เอาละครับรอบนี้นะครับถ้าเดาใจน้องๆแก๊งเสียงใสถูกนะครับรับไปเลยครับคุณที่รักครับสิบคะแนนนะครับพอพอได้ไหมเป็นดีเจพอได้ไหมนะครับผมคำถามนะครับที่เราจะมาถามน้องๆแก๊งเสียงใสของเรานะครับทั้งสามท่านก็มีเทนนะครับแล้วก็โฟมแล้วก็มีเพื่อนซีเอ็กกับเชียร์คำถามนะครับเราจะถามเขาว่ารู้ไหมครับว่าแก้บนนั้นหมายความว่าอย่างไร ออมหนูถ้าทางดูเด็กแนวรู้ไหมครับว่าแก้บนนั้นหมายความว่าอะไร
ก็รู้ค่ะ
อธิบายให้คุณครูฟังหน่อยดิ
แก้บนก็ก็หมายถึงว่าเวลาเราอยากได้อะไรเราก็คือจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คือ
บนบานศาลกล่าวไว้
บนบานไว้แล้วก็คือ
ถ้าดิฉันถูกหวยงวดนี้สามตัวเต็ม
ไม่เจอจัง
ดิฉันจะเอาหัวแมวเอ้ยหัวหมู มาถวายเจ้าพ่อเอาละครับเริ่มที่แอนดี้ครับ
น้องเอ็กกับเชียร์
น้องเอ็กกับเชียร์นะครับน้องเอ็กกับเชียร์เพื่อนซีกันครับคู่นี้เอ็กกับเชียร์ครับหนูสองคนรู้ไหมครับว่าเจ้าที่เนี่ยคืออะไรครับ
ก็คือว่าเป็นยามก็เจ้าที่ก็เป็นตีจูเอียงไง เป็นยามเจ้าหน้าที่อ่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่เหรอ อ๋อเป็นปู ปูเล่าปูที่ตายไปแล้วว่ะ
ปูที่ตายไป
เฮ้ยวินไหล โอ้แล้วทำไมพ่อเขายังเรียกปู่ว่าเจ้าหน้าที่เลยตอนตายไป
เอาแล้วเอ็กกับเชียร์จะรู้ไหมครับว่าแก้บนนั้นหมายความว่าอย่างไรครับแอนดี้
เอาเป็นว่า เชื่อเชื่อในตัวเด็กแล้วกัน ว่า ไม่รู้
เอาไปที่เอ็กกับเชียร์ครับหนูรู้ไหมครับว่าแก้บนนั้นหมายความว่าอย่างไรครับ
แก้บนแก้บนหัวเพราะว่าบนหัวเราตัวร้อนเราก็เอาไม่ใช่น้ำเย็นมาแก้ ไม่ใช่ แก้บนแปลว่า แก้ หนังสือเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเขียนผิดเราก็ต้องแก้หนังสือไม่ใช่เหรอ
แม่ อ่ะต่อไปเลยครับน้องครับเลือกใครดีครับ
ขอเลือกน้องโฟมละกันค่ะ
น้องโฟมนะครับน้องโฟมนะครับอ้าวคุยกับน้องโฟมหน่อยนะครับ น้องโฟมคะเวลาที่หนูไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หนูนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความสงบสุข
โอ้โห แม่คิดดีมากน้องโฟมครับ
ขอเดาว่าน้องรู้แล้วกันค่ะ
เดาว่ารู้
เดาว่ารู้เพราะดูน้องเขาแบบว่าหูตากว้างไกล
รู้ข่าวสารบ้านเมืองขนาดนี้นะครับผมเอาละครับไปที่น้องโฟมนะครับน้องโฟมคะรู้ไหมครับว่าแก้บนนั้นหมายความว่าอย่างไรคะ
แก้บนหมายความว่าเป็นการไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราแล้วเราต้องทำตามที่สัญญา
โอ้ อ้าวกริดสุดท้ายก็ต้องเป็น
น้องเทน
อ่าน้องเทนคนสวยแก้มแดงสีไว้ใจได้การนะครับผมน้องเทนครับทำไมที่ศาลเจ้า เราถึงได้เห็นแต่หัวหมูครับ
เพราะว่าเจ้าเขาชอบกินค่ะหรือว่าคนเขาถือว่าเจ้าอาจจะชอบกินอย่างนั้นก็เลยเอามาถวายค่ะ
โอ้โห ลักษณะการพูดแบบนี้นะฮะผมต้องขอเดาเลยครับว่าน้องเทนรู้แน่นอนครับ
ไปที่น้องเทนเลยครับน้องเทนคนสวยครับหนูรู้ไหมครับว่าแก้บนนั้นหมายความว่าอย่างไรคะ
ก็แก้บนหมายความว่าเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอแล้วสมมติว่า ขอว่าขอให้สอบให้ได้ที่หนึ่งนะคะแล้ว สอบได้ที่หนึ่งจะเอาไก่มาถวายแล้ว พอหนูสอบได้ที่หนึ่งก็เอาไก่มาถวายค่ะ
เอาละครับแอนดี้มีสิบคะแนนนะครับน้องออมอู้เท่ากันเลยนะครับสิบคะแนนนะครับผมเราจะพักชมโฆษณาสักครู่ครับกลับมาเราจะถามน้องๆแก๊งเสียงใสของเราว่าหนูอยากหน้าตาดีหรือดวงดีครับ
นี่
ท้อเกมเดาใจเด็กในรอบที่สองนะครับรอบนี้สนับสนุนโดยซอสมะเขือเทศผสมแครอทตราโรซา เราจะถามนะครับน้องชีเน่น้องฟุกน้องเอ็กซ์น้องเชียร์นะครับว่าหนูอยากหน้าตาดีหรือดวงดีนะครับผม อย่างผมนี่ก็เห็นปุ๊บก็รู้เลยนะครับอ่าเลือกที่จะหน้าตาดีมากกว่าดวงดีนะครับ อ้าวแอนนี่ครับ
ลูกพี่ชาลีดีกว่า
อ่า
ชีเน่
น้องชีเน่นะครับน้องชีเน่ครับ น้องชีเน่ครับน้องชีเน่คิดว่าตัวเองหน้าตาดีไหมครับ
ไม่ดีแต่จิตใจงามครับ
ทำไมทำไมคิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีครับเพราะอะไรครับทำไมคิดอย่างนั้นครับ
เพราะว่าดังหักครับ
โอ้โห
น้องเอ้ยน้องอยู่กับพี่นะ
นี่นี่ ไม่ต้องกลัวลูกโถน้องยังดูนะเป็นอินเตอร์นะเออพี่ดิทั้งเตี้ยทั้งดังหักพี่ยังเฉยๆเลย
เป็นคนที่ใจบุญใช่ไหม
ครับ
ขอเลือก
เขาบอกเขาเป็นคนจิตใจงาม
อ่า ขอเป็นดวงดีแล้วกัน
น้องชีเน่ครับหนูอยากหน้าตาดีหรือว่าดวงดีครับ
หน้าดีครับ อยากอยากให้คนรอบข้างมาชื่นชมครับ
มาที่น้องออมครับ
ขอเลือกน้องเอกน้องเชียร์ค่ะ
เอ็กกับเชียร์นะครับเพื่อนคู่ซีกันมากเลยครับคนนี้เอ็กกับเชียร์ครับ คนที่ดวงดีเนี่ยต้องดูจากอะไรได้บ้างครับ
ต้องจับตรงสมอง ไม่ใช่ต้องดูลายมือลายมือลายมือว่าเราช่วงนี้เราจะดีหรือไม่ดีฮะไม่ดีก็คือว่า เราจะจับหวยไม่ถูก
นะครับผมสงสัยบ้านน้องเชียร์อยู่ใกล้ๆกองฉลากนะครับเนี่ย
แถวราชดำเนินนะฮะ
ครับอ่าน้องออ วิเคราะห์วิจารณ์สักนิดครับเอกกับเชียร์
ดูน้องเขาแบบเหมือนเหมือนเหมือนเชื่อเรื่องดวงมั้งเนอะเนอะแล้วก็แบบว่าดูน้องอยากถูกหวยหรือเปล่าเอาเป็นว่าดวงดีแล้วกัน
ฮะ อ่าเลือกที่จะดวงดีนะครับผม
ค่ะขอเดาว่าน้องเลือกดวงดีค่ะ
อ่าแล้วครับไปที่เอ็กกับเชียร์ครับหนูอยากหน้าตาดีหรือดวงดีครับ
อยากดวงดี
โอ้โห
เพราะว่าจะได้รวยเร็วๆเป็นเศรษฐี ใช่แล้ว
อ๋อ อ๋อ แม่มีอย่างนี้ที่สองคนคิดคล้ายกันนะครับอยากดวงดีนะครับโตขึ้นจะได้เป็นเศรษฐีนะครับผมเอาละครับไปที่กฤษครับสุดท้ายก็คงจะเป็นน้อง
ครับผม ครับ น้องฟลุก
น้องฟลุกนะครับน้องฟลุกนะครับผมอ้าวถามน้องฟลุกเลยครับน้องฟลุกครับถ้าเรา
นะครับ
หน้าตาไม่ดีตั้งแต่เกิดเนี่ย เราจะทำยังไงดีครับมีวิธีแก้ไขอะไรบ้างครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดคนคิดผิดเขาเขาก็จะไปทำศัลยกรรมทางเพศนะครับ ไปเปลี่ยนรูปแบบหน้าใหม่นะครับ แล้วถ้าเกิดคนคิดถูกนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
ถ้าเกิดมาหน้าตาไม่ดีก็จะไปทำ คุณคุณพ่อต้องอธิบายให้น้องฟลุกฟังนะฮะศัลยกรรมใบหน้านะครับไม่ใช่หน้าตาไม่ดีแล้วไปทำศัลยกรรมทางเพศมันคนละ โอ้โหเอาไงดีครับคุณกฤษครับโอ้
จากการตอบนี่วิเคราะห์ยากมากๆนะฮะ
แม่ ครับ
งั้นผมว่าน้องฟลุกนี่ เขาต้องอยากหน้าตาดีเนาะ
อ่า
อ่าขอเลือกเป็นหน้าตาดีดีกว่าครับ
น้องฟลุกครับหนูอยากหน้าตาดีหรือดวงดีครับ
อยากดวงดีครับ เพราะจะได้รวยรวย ถ้าเกิดหน้าตาดีมันไม่ได้เงิน แล้วไม่มีประโยชน์ด้วย
มีคะแนนเท่ากันนะครับแอนดี้กับกฤษนะครับจะต้องเลือกนะครับน้องโฟมชิเน่หรือว่าฟุกครับแอนดี้ครับ
เอาชีเน่อีกอะเอาให้ได้อะลูก
คิดว่าม้ามืดแน่นะครับผมอ้าวไปที่กฤษครับ
เอาให้ได้
ขอน้องโฟมแล้วกันจ้ะ
เอาละครับไปดูที่โฟมครับโฟมให้กี่คะแนนครับ
แปดคะแนนค่ะ
โอ้โห อ้าวมาดูที่ชีเน่เท่าไหร่ครับ
สองคะแนนครับ
โอ้ชีเน่
ชีเน่ทำสองรอบ
โอ้
สนับสนุนแผ่นป้ายโดย Johnson Baby Top to Toe Wash Johnson Baby White Johnson Baby Soft Wash Johnson Baby Milk Lotion Johnson Baby Milk Cream แป้งเด็กจอร์นสันสูตรผสม Milk Protein แป้งเด็กจอร์นสันสูตรปกป้องสองชั้น
หนึ่งแผ่นป้ายหนึ่งรางวัลจากจอห์นสันแอนดี้ครับป้ายไหนดีเอ่ย
เอาอยู่ใกล้พี่สุดเลยแล้วกันจอห์นสันเบบี้มิลค์โลชั่น
อ่า Milk Lotion นะครับจอห์นสัน Baby Milk Lotion ครับรู้เองเลยครับหนึ่งสองสาม โอ้โห <laughs> จอห์นสันครับมอบเครื่องดูดฝุ่นซัมซุงให้กับแอนดี้เลยครับ
ครีมอาบน้ำจอร์นสัน Baby Soft Wash ใหม่ อาบความนุ่มเหมือนผิวเด็กให้ผิวคุณ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ Small Talk เกมเดาใจเด็กในรอบที่สามนะครับรอบนี้สนับสนุนโดยนมเปรี้ยวโฟร์โมสโอแมกทรีครับ
เย้
รอบนี้ถ้าเดาใจน้องๆแก๊งเสียงใสถูกนะครับรับไปเลยครับสามสิบคะแนนนะครับผมเราจะถามน้องๆแก๊งเสียงใสว่าพูดคำนี้ได้หรือไม่
ครับ
ฟังกันดีนะครับระนองระยองยะลานะครับเอาละครับจะเริ่มที่กริดก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วกดได้เลยครับสัญญาณไฟมาครับ อ้าวเอ็กกับเชียร์แม่คู่นี้คู่แสบเลย
สองคู่หูนะ
ได้หรือไม่ได้
ผมว่าเด็กขนาดนี้คงยังจะพูดไม่ชัดนะฮะขอเดาว่า X กับเชียร์น่าจะยังไม่ได้ครับ
สองหนุ่มพูดคำว่าระนองระยองยะลาได้หรือไม่ครับ อ่ะพูดเลยครับ
กระดองกระดองแล้ว
กระดอง
อะไรกระดองไงระยองกระดองระยองละกา
เยี่ยมมาก
อ้าวได้คะแนนไปนะครับมาที่ออมนะครับสัญญาณไฟมา ออมแล้วกดครับ โอ้โหน้องเทนน้องเทนน้องเทน
น้องเขายังเด็กอยู่คิดว่าไม่ได้เหมือนกันนะคะ
คิดว่าไม่ได้
ขอเดาว่ายังยังไม่ได้
อ่าไม่ได้นะครับไปที่น้องเทนคนสวยนะครับหนูพูดคำว่าระนองระยองยะลาได้หรือไม่ได้คะ
ได้ค่ะ
ไหนเราพูดได้ฟังสิคะ
ระนองระยองยะลาค่ะ
ได้นะครับได้นะครับผมเอาละครับสัญญาณไฟมาครับ พร้อมแล้วกดได้เลยนะครับ
โอ้โห
น้องโฟมน้องโฟมน้องโฟม
ขอเดาว่าได้ครับ
เดาว่าได้นะครับน้องโฟมคนสวยครับหนูพูดคำว่าระนองระยองยะลาได้หรือไม่คะ
ระนองระยองยะลา
เดี๋ยว
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ฟังไม่ทัน
ระยองยะลานะครับผมอันกลางๆไม่เท่าไหร่ยะลาอันนี้ได้
มาจบพอดีถือว่าได้
อันนี้จบพอดีครับเอาสุดท้ายแล้วนะครับน้องออมครับสัญญาณไฟมา
น้องฟลุกนะครับ
น้องน้องฟลุกเป็นคนพูดจาชัดเจนนะคะจากที่ฟังมาจากหลายๆรอบน่าจะได้
น้องฟลุกครับหนูพูดคำว่าระนองระยองยะลาได้หรือไม่ได้ครับ
ระนองระยองระยา
ระยา
นิ่มๆเลยนะครับแม่และยากันละกาใกล้ๆกันเลยนะครับผมโอ้มาดูคะแนนกันนะครับผมโอ้โหคนนั้นแหม่ตีตื้นมาได้ไวมากนะครับ
สนับสนุนแผ่นป้ายโดยยูนิฟกรีนทีรสต้นตำรับยูนิฟกรีนทีรสมะนาวยูนิฟกรีนทีรสต้นตำรับผสมชาเขียวฤดูใบไม้ผลิยูนิฟน้ำผักผลไม้รวมผสมบีทรูทร้อยเปอร์เซ็นต์ยูนิฟน้ำผักผลไม้รวมร้อยเปอร์เซ็นต์ยูนิฟไอเฟิร์มผสมแอลคานิทีนรสสตรอเบอรี่ยูนิฟไอเฟิร์มผสมแอลคานิทีนรสเกรปฟรุต
หนึ่งแผ่นป้ายหนึ่งรางวัลจากยูนิฟครับอ่า
เอากลางๆละกันชอบอะไรกลางๆ
อ่าอันไหนครับ
ยูนิฟเป็นที
นี่ยูนิฟกรีนทีนะครับจะเป็นอะไรลุ้นเองเลยครับนี่ วับนี่ เอาไว้ตอนจัดรายการไง เวฟของทานกันนะครับเอาละครับยูนิฟกรีนทีนะครับก็มอบเตาอบไมโครเวฟซัมซุงให้เลยครับ เข้าสู่รอบแจ็คพอตครับรอบนี้สนับสนุนโดย Omo Plus ใหม่ชิ้นไหนๆก็ขาวครับ มาเลยครับเรามี gift set จากโอโม่มอบให้ชิ้นไหนๆก็ขาวเพราะโอัโม่นะครับให้ไปขาวกันทั้งบ้านเลยนี
ขอบพระคุณคร บ นะฮะ ดีครับผมขอบคุณครับ
่ Small Talk ตัวนี้ในรอบแจ็คพอตนี่แหมมันตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นนะครับผมทองคำหนักสิบบาทกับการเลือกแก๊งเสียงใสน้องคะแนนคนหนึ่งต้องเดาใจให้ถูกนะครับผมตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่นะครับเจ็ดสิบคะแนนนะครับหาจากน้องๆแก๊งเสียงใสอีกสามสิบคะแนน
โอ้โห ครับ ฮะ สามสิบเท่านั้นนะฮะ
หรือไม่ก็มีคนหนึ่งให้ร้อยคะแนนเลย
เหรอฮะ
และ หนึ่งในนั้นมีไม่ให้ด้วย
โอ้
โอ้โหเจอกันมาแล้ว
นะฮะ
หงายหลังกันไปเลยนะครับไอ้ไม่ให้นี่นะครับผมแจ็คพอตแตกครับรับไปเลยครับทองคำหนักสิบบาท
หงายหลังเลยนะครับ เย้
แต่ถ้าแจ็คพอตไม่แตกรับไปเลยครับทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับผมโอ้โหเอาละครับลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับทองคำหนักสิบบาทตรงนี้นะครับผมเอาละครับคุณกฤษครับดูให้ดีครับ
โอเคครับผม ครับ เลือกเลยใช่ไหมครับ
เรื่องเลยครับต้องให้เดาถูกด้วยนะครับเดาใจต้องถูกด้วยนะครับลุ้นกันครับ หนึ่งคนกับทองหนักสิบบาทครับ
ดูจาก ครับผมดูจากฮวงจุ้ยแล้วนะฮะ
อื
นี่นะฮะน้องโฟมเนี่ยทำให้ผมได้เข้ารอบมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม อ๋อน้องโฟมนี่นะครับผม
โง่เฮงแกดีมากเลย
นะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ก็เลย
ก็เลยต้องขอให้น้องโฟมช่วยพี่หน่อยละกันนะฮะ
นะครับเอาละครับเลือกที่จะเดาใจน้องโฟมนะครับผม
เอาละ ครับผม
เอาละครับคุณกฤษพร้อมนะครับ
ครับ
สิบบาททองคำรออยู่นะครับตอนนี้คะแนนสะสมถือว่าสวยมากครับเจ็ดสิบคะแนนต้องการอีกแค่สามสิบคะแนนนะครับคำถามถามน้องโฟมครับ หนูหยอดกระปุกทุกวันหรือไม่ เรื่องของเด็กๆนะครับ
ขอเดาว่าหยอดครับ
หยอด
ครับ
หมายความว่า ทุกวันใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าเพราะคำถามถามว่าหนูหยอดกระปุกทุกวันหรือไม่นะครับคุณกฤษตอบว่าหยอดนะครับก็คือทุกวัน
ทุกวัน ครับผม ครับ
นะครับเข้าใจอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
เอาละครับจะได้หรือไม่ได้ครับสามสิบคะแนนแต่ตอนนี้ต้องเดาใจให้ถูกก่อนอ่าเดาใจให้ถูกก่อนนะครับทองคำหนักสิบบาทรออยู่นะครับไปที่น้องโฟมครับน้องโฟมครับ
อ่าครับ
หนูหยอดกระปุกทุกวันหรือไม่ครับ
ทุกวันค่ะไว้สำหรับประหยัดเก็บออมไว้ใช้ในภายภาคหน้า
โอ้โห
โอ้ น้องโฟมน่ารักมากๆน่ารักมากๆไม่ผิดหวังนะฮะน้องโฟม
ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคนนี้เขาบอกว่าหยอดกระปุกไว้เพื่อเก็บออมไว้ใช้ในวันภาคหน้าผมเอาละครับน้องโฟมครับ
ครับ
พี่กฤษนะครับพี่กฤษจากฮอตเวฟนะครับเดาใจน้องโฟมถูกนะครับน้องโฟมให้พี่กฤษกี่คะแนนครับ
สี่สิบคะแนนค่ะ
โอ้ย โอ้โห เอาละครับรวมคะแนนแล้วนะครับจากของเก่าเจ็ดสิบได้อีกสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบคะแนนแจ็คพอตทองคำหนักสิบบาทแตกครับ โอ้โห
น้องโฟมนี่ไม่ผิดหวังมากๆเลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแหมวันนี้ขอบคุณครับน้องๆแก๊งเสียงใสทุกคนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวสนุกสนานมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม และต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับพ่ออ้อมสมง่ายมามิโพโกแพนนะครับซอสมะเขือเทศผสมแครอทตราโรซ่านมเปรี้ยวโฟร์โมสโอแมกทรีโอโมพลัสใหม่นะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรายการของเรามานะครับยังมีอีกวันหนึ่งครับวันอาทิตย์พรุ่งนี้เป็นเด็กต่างจังหวัดวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ